อุตส่าห์ซื้อปลาโอดำมาทำซาซิมิ แล้วก็จะมาทำเป็นปลาแดดเดียว สูตรของผมเองครับ ซีอิ๊วขาว หอยนางรม เอาไปหมักไว้สักพักหนึ่งจะมาตากแดด แต่ดูแดดสิ เนี่ยแดด โอ้ยดูแดดสิ โธ่ เมนูแดดเดียวแรกในชีวิต ของผม ตากไหนดีเนี่ย เออตกใหญ่เลย ท่าทางจะตกทั้งวัน เอาไปเก็บยังไงดีเนี่ย ไม่มีที่วางแล้ว สงสัยแดดวันนี้ไม่นับ วันนี้นับเป็นหนึ่งฝนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ ตากใหม่ เซ็งเบย